สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนเที่ยง มื้อเช้านี่มืดฝน หังกะแดดออกมาเด้ พายุเข้า ตอนนี้อยู่เถียงยายลี ได้ข่าวว่ามีแนวกินอีกแล้ว แนวกินหยังวาติ หนีบ่พ้นแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง แนวกินเที่ยงมื้อนี้บ่มีคนอยู่ เถียงหลังนั้นก็บ่มีผู้อยู่ พากันหนีเบิด ไปวัดเบิด ไปทำบุญเก้าวัด เจ๊แหล่ แม่น้องเหมย สาววัน น้องทำ พ่อน้องเหมยหลายคน ยายลีกำลังจะแกงหน่อไม้ บ่าวแป๊บก็ไป บ่มีผู้อยู่
โอ้ย เขาหนีเบิด
ตำข้าวเบือยานางใส่เขียว
ๆ โอ้ย มาแต่เลี้ยงงัว บ่มีแนวกินเนาะ
นี่แหละอาหาร
โอ้ย
แกงหน่อไม้ หน่อไม้บงเด้อพี่น้อง ไปเก็บอยู่สระพุ้น แกงต้องใส่ข้าวเบือยานางหลายๆ มันจั่งแซ่บ
มาแต่บ่มีแนวกิน
มันต้องมีเห็ดมีหยังใส่นะจั่งแซ่บ
บ่มีติพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่ออกได้ปีนี้ ออกแต่เฮิงเลย
แกงหน่อไม้กับครัวบ้านๆ ท่านผู้ชม ครัวเถียงไฮ่เถียงนา ตามด้วยผงมหัศจรรย์ลงไป 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน สู้เจ๊แหล่บ่ได้พี่น้อง เจ๊แหล่ใส่เทื่อละครึ่งห่อ
บ่ไหวปานนั้นกะ
แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะจ๊ะ
ก่อนพดก่อน
แล้วก็ผักกะแยงเนาะ นี่ผักกะแยงเก็บมาจากทุ่งนาเนาะ หอมๆ พี่น้อง อันนี้คือน้ำปลาร้าท่านผู้ชม ลวกลงไป ใส่แบบนัวๆ แต่ว่าแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง คันใส่น้ำปลาร้าน้อย น้ำปลาแดกน้อยสิบ่แซ่บเนาะ มันต้องแบบพอน้ำปลาร้าหอมๆ พี่น้อง ปลาร้าตวงออกตุๆ นิดนึง
เหม็นกะคักนี่แหละ
พอเลยติส่ำนั้นยายลี
พอแล้ว จะมันเค็ม ชิมก่อน
ปลาแดกเค็มเลย ชิมดูก่อนเลย
เค็มผัดยากอีกแหละ
ใส่ผักกะแยงลงไปท่านผู้ชม ผักกะแยงหอมๆ อื้อหือ ใส่ผักกะแยงแล้วก็
ว้าย
เตรียมปรุงท่านผู้ชม แต่ว่าแกงมันต้อง อันนี้แกงบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง แกงหน่อไม้ล้วนๆ เนาะ ถ้ามีหอยหรือมีเห็ดใส่หรือว่าหมากบวบน้อย ดอกหมากอื้อจังซี่ก็สิแซ่บอยู่เด้ แกงใส่หลายอย่าง อันนี้แกงหน่อไม้ล้วนๆ พี่น้อง แต่บ่ได้ตั้งใจแกงดอก พอดีเขาหักหน่อไม้มาแล้วก็เลยแกง บ่มีแนวกินเที่ยง
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงเข้มข้นเนาะ
อุ้ย แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แกงน้ำใสเด้อพี่น้อง แกงแบบน้ำเข้มข้น ใส่ยานาง ใส่ข้าวเบือหลายๆ อุ้ย หอมผักกะแยง
อีแพงมันสิมากินพิษละสาว โอ้ย
ป่งเทินยายลีหอมแล้ว
โอ้ย
แกงหน่อไม้
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ยังให้ซิมอนพรชัยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้อยู่ คนที่บ่มักกินแกงหน่อไม้
ภายนอกบ่กินแกงหน่อไม้
เอามืดฝนมาอีกได้นี่ ฝนสิตกอีกแล้ว
โอ้ย
แป๊บบ่กินบ่แป๊บ
นี่แน่ บ่ได้สอบพี่น้อง อาหารจานเดียว นี่ ลงมาก็สดใส่วืบวาบวืบวาบ
ง่าย
หิวข้าว
มันสิบ่ายเนาะ
ข้าวเที่ยงจนสิบ่ายโมงแล้ว อยู่กันแค่นี้พี่น้องจ๋า ที่เหลือบ่มีไผอยู่ อุ้ย ซิมอนพรชัยนะ ใส่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว สั่งก๋วยเตี๋ยวห้าถุง แต่เหิงแล้ว ตั้งแต่ยายลีต้มหน่อไม้พู้น สงสัยอืดเบิดละละ
ป่านนี้ยังบ่มาอยู่เนาะ
บ่ได้ คือแต่วันเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยเขาลวกเส้นมันฮ้อนแล้วเนาะ
เจ๊แหล่บ่อยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ยายลีแกงแทน หน่อไม้นี่แกงซุมื้อแทบว่า มื้อวานนี่แกงอยู่เถียงยายรุ่น
อาหารหลัก
เจ๊แหล่บ่อยู่ เสียงบ่ดังเลยเนาะ เสียงเบาๆ ค่อย
เจ๊แหล่บ่อยู่ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นมาแทนพี่น้องจ๋า อันนี้คือลูกสาวเจ๊แหล่เด้
ออกไปเลี้ยงงัว
เพื่อสิเห็นหน้า เพื่อเสด็จได้เนาะ
นี่มันแม่นเนาะ นกอีแก้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ
ต้นตำรับ
มาแล้วไปโทรศัพท์หายด้วย
ปากแดงแน่นอน ลูกเจ๊แหล่ เจ๊แหล่ก็ปากแดง เพราะว่าเราเคี้ยวหมากอะนะ
แดง
แดงคนละแดง
คนละแดงบ่
อยู่เฮือนก็เหลือแต่ยายบุญ
ว่ามากินแกงใหม่บ่ เราก็บ่ปาก
บ่เอิ้นเรามา
เอาเราปั้นบัวลอยแล้วหรือบ่
แล้ว
ยังปั้นบัวลอย
เอาให้เราเฮ็ดบัวลอย
ลอยเฮ้ย
บัวลอยเอ้ย
แล้วจักไปทางใดบัดนี้ ซุเพิ่นไปเอาของหรือไปใส่บ่ เห็นเราปั้นบัวลอยผู้เดียว
เฮ็ดก็เฮ็ดให้เราเฮ็ดน้อยๆ หั่นเด้
ไข่ละบ่น้อย ส่ำไข่นกกระทาพี่ โคโลเคเล
อันใด อยู่ฟาร์มงัวน่ะ ข่อยลอกให้เจ๊กุ้งเฮ็ดน้อยๆ น่ะ บัดละมันกระพุกกับบัก โอ้ย
มันพุทำลูกชิ้นนะ บ่ได้ใคร
แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง ส่วนใหญ่คนบ้านเฮาสิกินบ่อยสุดแล้ว อาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อแกง บางมื้อก็เลี่ยนมื้อเนาะ มื้อวานนี่แกงอยู่เถียงยายรุ่น ผู้ใดอยากก็ไปกิน มื้อนี้ย้ายมาแกงอยู่เถียงยายลี
ย้ายไปย้ายมา
ลูกสาวยายมาไปหักเอาอยู่อันสระพุ้น
อยู่สระ
แต่หน่อไม้ยามนี้มันเริ่มขึ้นเหี่ยวเบิดแล้ว
แม่
บ่ค่อยมีหน่อ
ไปไม่นี้นะคะ
ตอนนี้กินรอก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่สร้างก็ถ่ากินก๋วยเตี๋ยว บ่อยากกินแกงหน่อไม้ เมื่อวานนี่กินแล้ว ก๋วยเตี๋ยวก็
มีผู้กิน
ยังบ่มาอยู่
แม่นบ่เจ้ารถ
อันคืออันแกงป่าต้มไก่กินลำไปได้ แกงหน่อไม้กินได้
บ่แม่นว่าเว้าเด้อพี่น้อง ของกินในตู้ก็มีอยู่หมู หมูกับเขาบ่ค่อยอยากแล้ว จักเฮ็ดจั่งใดกิน คันกินเทื่อหนึ่งก็นานๆ กินที
มันจะเฮ็ดแหนมไว้แล้วมันแซ่บ
ถ้าเป็นเครื่องในมันก็มีแต่ย่างเนาะ แค่นั้น
มื้อนะฮะ ไปตลาดนะ เฮาซื้อเอาเครื่องโลใส่มัน
กินฮ้อนๆ ย่างคาไฟนั่ง
เออ
กินรส
แบบกินแบบจี่เห็ดละโงกเฒ่าแล้ว
แจ่วนำ
จี่เห็ดละโงกก็ย่างแล้วก็จ้ำเกลือกินข้าวให้
แล้วบ่าวซีเรามาก กินข้าวของข้าวแล้ว ตีนเตินแล้วบ่ได้ต้มอิหยัง
ฝนตกสองสามมื้อแล้วพี่น้อง รอบนี้สงสัยสิเห็ดออกอยู่
ได้มาละ
ซิมอนพอไซมาแล้ว วายวาย เขาเจ้าหิวแล้วแว่นอื่นแล้วบอกก๋วยเตี๋ยวนะ
เออ
ลูกน้องมาแล้วท่านผู้ชม
ไว้
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เอามาพี่ พี่ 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 เอามาข้างหน้าพี่ อันนั้นของเย็น
ของฮ้อน
โอ้ยหลายของ
กินของเย็นไปฮ้อน
มา มา มาเทถ้วยไผถ้วยมันเขาจะกิน
มาเท มาเท
เอากระเทเอา
เอิ้นลุงแสง เอิ้นอันบ่าวแสงมา
เอิ้นบ่าวสร้างเลยนะ
เอิ้นยืนโดแล้วนะ
มากินเพอสิ
มาเลยบ้าวสิกะฮู้แล้ว
โอ้ ดังๆ แน่
เสียงมันควง
มันสิอืด
มันง่ายเสียงบ่ออก
เสียงมัน
มาเด้อ มาเด้อ
เสียงมันแหบ
ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว สั่งมาห้าถุงพี่น้อง ถุงละ 20 บาท ก๋วยเตี๋ยวประจำบ้าน ฮ้านน้าสาวบ่เจแหละ เครื่องปรุงมันน่ะปรุงเอง เขาเจ้าตักใส่ถุงให้
เออ ปรุงเอา ปรุงเอาแล้ว
ให้กินข้าวซะก่อนทางนี้ ต้องกินข้าวซะก่อนทางนี้
กินข้าวแล้วมันก็อืดแล้ววะยายนี่
เอา เขาบ่ทันชมเนาะ
ผสมมันก็อืด
มันอืดเลยนะ มันอืดหมดเลย
มันจะอิ่มไว้ มันอืดแหละ ไม่เป็นไร
20 บาท
มันได้หลายบ่
ยังบ่รวมมาม่า
ลูกชิ้นจักลูก ลูกชิ้นสองลูกหรือสาม
สามลูก สามลูก
สาม
ก๋วยเตี๋ยวอีหยังเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ เป็นโครงไก่บ่
ไก่ ไก่ ไก่
ถ้าเราเอาอันกระดูกแบบว่าอันนั้น น้ำมันจะกุ้นเด้
ข้าวต้มซุปกระดูกหมูน่ะมันแซ่บได้ ใส่กระดูกหลายๆอะ
ตกเอาเด้อนี่เขาเบาเด้อนี่ข้างทาง
เด้ เขายัง
เด็กๆก็กินก๋วยเตี๋ยวเด้ บ่มี แต่ตั้งแต่ปีนี้ยังบ่ได้พาเขาไปกินจักเทื่อ ก๋วยเตี๋ยว 20 บาท เอาอะไรมากมาย ลูกชิ้นสามลูก บ่มีเนื้อหมูเนื้อไก่เด้ มีแต่ลูกชิ้น
น้ำส้มนะ มาแต่แกงหน่อไม้ที่กันบ่แซ่บ
มาว่าเอ้ย
บ่าย
ลำส้มเมื่อกี้ใส่แกงหน่อไม้
ว่ามันจะกินสิบาทหนึ่ง
พอใส่เขาว่าเอามีดตัดก้นมันแหละ ไผใส่แล้วก็บีบเอา น้ำส้มมันนะ จบ
อยากส้มแล้วก็ดูดลายบ่
เอาซิมอน คันอยากแซ่บก็ใส่น้ำปลาหลายๆในมื้อนะ
มีดอ้ายขึ้นเตียงนะ ให้อ้ายยื่นให้ มีดเด้
แกงหน่อไม้ปะทะก๋วยเตี๋ยวท่านผู้ชม
อิหยังก็
โยนให้เราปากเลย
อันนั้นไง
ปาดเจ็ดในแจ๋มันเลยลูก เออ
อันนั้นจะ โอ้ย ซิมอนใส่น้ำปลา
ใส่หลายนะ
พอใส่ ใส่ส้ม ใส่หลายๆ อันนั้นเป็นซอสพริก
เออ ใส่แต่ซีมึงน้ำสะกอนมันจะปรุงนัวอยู่เลย
ยัง
ใส่เป็นนัว
ซีมน้ำซุปมันก่อนค่ะ มันเค็มแล้วบ่ต้องใส่น้ำปลานั่น อันนี้ยังบ่ทันได้ซีมแล้วใส่น้ำปลาโลด มันสิโหดติ มันจางมันเค็ม
มึงว่าน้ำยังหา
ไปเอาเกลือมาใส่อีก
โอ้ น้ำตาลก็ให้โลนึง
บ่เป็นหยัง ไว้ให้ยายลีเฮ็ดหวาน
น้ำตาลกระจอกคนบอก
เราก็หัดเอา อย่างหัด
โอ้ย จอกก็ย่างกันจอ
โอ้เด้อ ว่าแล้วกัน
ไม่ว่าได้จอ จออย่างเดียว
ตอนนี้ได้จอแล้ว
เออ จับไป จับหัวมัน โอ้ย พอ พอ
ต้องใส่ช้อน
โอ้ มากไผมากมันเหรอ ช่างแล้ว
บ่ มันบ่ค่อยส้มดอก มันบ่แม่นน้ำส้มสายชู
ส้ม อันนั้น
มันเป็นซอสพริก
มันซอส มันหอม
ยาง ยาง
ยาง
ของกลับมัน
ของกลับ
ครับ ครับ
ครับ ข้าวโพด ข้าวโพดแล้วมันสิบ่ละลาย
บริการน้ำไผ่ได้เนาะ
เกี่ยวเอื้อง
นั่นแหละได้ยินอยู่บ่
ได้ยินตัวละขานน่ะ
ขานแล้ว บักพริกจิ้มตัวเนี้ย
กะปิ พี่มันพริกเนาะ
เออ
พี่พริกดิบพุ่น เขาสิเอาเครื่องมาให้ มีกะปิ มีพริกดิบ จิ้ม เครื่องปรุงกับน้ำปลา ซอสพริก
มาเด้อ
พริกเผา น้ำตาล
มาเด้อ
มาเด้อบักเออ
แกงหน่อไม้
มาหำ
แกงหน่อไม้เด้อ เออ
อันนี้เมนูของหวานเย็นไว้กินนำหลัง
ใส่ตู้ไว้จ้ะ
เดี๋ยวคันเว้านั่นมีแต่เออ เออ แต่บักเออหั่นนะ
ไป
เอาซิมึงดู
ไปอย่าไป
อื้อหือ เอามาเฮียงในของเจ้านะ นี่ ของพรชัยนี่เป็นตาแซ่บ
มันปรุงแล้ว
ป๊าด คือเป็นตาเผ็ดแท้สู แดงจึ่งครึ่ง
นี่นะ
ให้
มาเด้อหำกินแกงหน่อไม้เด้อ
ต้มน้ำปลาแดกนะ
ป๊าด พี่น้อง สั่งมาห้าถุงนี่พอกันกินอยู่บ่ได้เฮ้อ
ยังสอง
สองก็ไปซื้อใหม่ ห้องตอนนั้นว่าบ่มีคน ย่านบ่มีผู้กิน
แล้วลูกน้องเจ้าเด้มก้อยเลยนี่
ป๊าดโธ่ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง
ลูกน้องเจ้าห่าวใส่ดอง
แซ่บซะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเขาซื้อมาเขาบ่เคยกินแบบนี้เด้ เขามีแต่ซื้อมากินกับข้าว เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวมาละถุงหนึ่งก็กินกับข้าว ต้มมาม่าก็กินกับข้าว
แล้วก็เออข้าวเนาะ
ยำเอา ใกล้สิตอด
เมนูตอนเที่ยง
เอาพี่ เอาพี่
เอาเร็ว
กินเป็นตาแซ่บพี่น้อง สะออนเขาเด้ หนึ่งเขากินบ่เลือกเนาะ พากินหยังก็กินได้เบิด
เขาหรอก
เพิ่นก็สิกินได้เบิด มีแนวเขาบ่กินนำ ก่อนสิเดือนถอยหลังยากๆ แล้วจ้ะ
เฮ้ย นี่
แซ่บอยู่ซิมอน
แซ่บ
แซ่บ
บายบ่น้ำตาล กินบ่
เจ้าคือปรุงเป็นตาบ่แซ่บแท้สะ
ก็บ่กินดีดอกบ่กิน
กินก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่สร้าง พี่ อยู่พี่ข้างหลังพี่
ยังถุง ยังสองถุงท่านได้ปรุงนะ
เราซื้อสวนมานำ
แล้วเบียร์แกงหน่อไม้แล้วกินอีซุมื้อแล้วว่ะ
ไปเฮ็ดเหี้ยเฮ็ดง่วยแท้น่ะ
ซิมอนเฮ้ย
เดี๋ยวเหี้ยแม่น้ำพริกบ่เหี้ยน่ะ
หนาวคนไทย
มีล่างเลย
นอนหรอบ่
แซ่บ
มันจะจอกมันตักน้ำรถเราต่างล่างนะ
รถซ้ำนี่แต่เขายัง
น้ำเพิ่มเหี้ยยันแสบคานที่
ปากมันป่าให้กูเลยว่ามันเข้มนะครับ มีกล่องปรุงมันกัน
มันปรุงเลยได้
มันบ่ ส่วนใหญ่นะ น้ำซุปมันน่ะ
เอ้ย
มันอยากเค็มแล้ว
เอากดเอา อันน้ำบ่
เวลาปรุงนี่คือบ่ต้องใส่น้ำปลา บางคนน่ะใส่อันอิหยัง ซีอิ๊วอะ ซีอิ๊วมันก็เค็ม เครื่องปรุงอยู่ลาวมันสิบ่คืออยู่ไทยเด้พี่น้อง เขาจะมี
ล้างอันนั้น
มีแป้งนัว มีพริก
มาเด้อ มาเด้อ
มีน้ำซีอิ๊ว ซอส มีน้ำปลา น้ำส้มสายชู ซอสพริก
กินคนน้อยเบิดมาแล้วหกตัว ยังตัวนี้แหละมันจะได้กินหัวลำเลือง
สุดท้ายตอนเบิดพี่น้อง
แป๊บเดียว แป๊บเอ้ย
เส้นเบิด
เอาบ่นี่
คือบ่ซดน้ำบ่วงกันเด้
เห็นอยู่น่ะ
ซิมอน
เห็นอยู่ลุงแป๊บน่ะ เห็นอยู่บ่น่ะ นั่งอยู่น่ะ
เนี่ยลุงมาแล้ว
น่ะ น่ะ โอ้ย ย่านบ่
เรียกเงินหายแห้งแล้วให้ปั๊บ
สิไปย่านคน
ย่านคน
แป๊บเดียวเงินสิเทิงบ่ขึ้นก็ได้ก่อนปั๊บขึ้นไป
ซาเล้งตู้มันก็มันมีแต่อันนั้นล็อกขังไว้
ใกล้ขี่แท้ทั้งเฮ็ดเท่านั้น
ผูกไว้อยู่เครื่องเสามันยังขึ้นได้ เงินน่ะ
เป็นเงินมันก็ปั๊บเลยลูก
บืนตูดบืนตูดไป
กระทู้จ้าอยู่ลุ่มที่ไหน ทูจ้าอยู่ลุ่มจะได้ขึ้น
แดงอายลูก
นะ
ในนมจะกินนมเนี่ยแหละ เบิ่ง
อยากนมบ่
กินนมเลย
เธออดบ่ได้ที่เนาะ
เด้อ นี่นี่นี่ กินห้องอีมี่เนี่ย กินเยอะ กินบ่
เดี๋ยวเอ้ย
บ่ไหวแล้วเธอ
อารมณ์ดีนะ
นอนอิ่มแล้วค่ะ หรือห้องกับลูกบ่
หมด บ่มักน้ำติซิมอน พรชัยมันคือสดใสสดใส
น้ำก็บ่เบิดก็มาเทลงแกงหน่อไม้พี่
ลุงกินคนเดียว
กินบ่เขาดีดอก
เขาบ่ได้กระตือ
ใช่
ให้กูบ่เออเลย
ห้องหมู่บ่มา
น้องคนเดียวไปแล้ว อย่าติ้งที่มันฮ้อนนี่ อยู่ที่
หมด
มาเทลงนี่ไปกันเนี่ย
อ้าว เป็นแกงหน่อไม้ต่อบ่
กินแกง กินข้าวต่อ
เว้ย เอาข้าวให้
นี่นะ
เนื้อจะน้ำ
หยอกใช่ เอ้ย เดี๋ยว
โอ้ น้ำมันเค็มแล้วของเขาเนี่ย
น้ำซุปมันจะเค็ม
เค็มเนาะมัน
บัดแล้วซีมอนเทใส่น้ำปลา
เฮ้ย
บ่ทันได้ซีมแล้วปรุงแล้ว
อีหยังเธอก็แซ่บอย่างเดียวแล้ว ของเธอปรุงแล้วเลยเด้อ
เวลากินข้าวก๋วยเตี๋ยวนี่ ข้าวร้านนี่ อันดับแรกต้องซีมก่อนจั่งปรุง
ละเอียดได้น้ำก็เบิด เออ พอซื้อให้กินอยู่ น้ำก็เบิด เออ
ซีมอนน่ะหมดค่ะ เออ พรชัยน่ะหมดคัก จนบ่เหลือน้ำ
แค่จอกดนี่นะ
เล็กน้อยใช่ไหมเนี่ย
ยังเขาก็จ่อเบิดข่อยยังวะ
อิ่มแล้ว
อย่ามากินได้มันห้างออกเวทนี่เด้
ไปใกล้ได้อยู่ห่างแค่นั้น
เออ
นี่เหอะ
อิ่มเลย อิ่มเลย ให้ย่าแล้ว เดี๋ยวผมเลี้ยงกิน
นอนอยู่เตียงอ่ะ
บักตุ
ใส่น้ำเลย
มากเลยแท้
ถูกมันเมืองเฮือนเลยเด้
เมนูตอนเที่ยง แกงหน่อไม้ ซุมแซวพี่น้อง พากันไปเฮ็ดบ้านให้บ่าวหมีแล้วมากินข้าวอยู่พี้ เพราะว่ามื้อนี้น่ะบ่มีคนอยู่เถียงเนาะ ก็เลยมากินอยู่พี้ ยายลีแกงหน่อไม้ ก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้
บ่มีแนวกินบ่อยากนั่น
โอ้ย ข้อยบ่ได้เฮียนเด้อ
ให้อยู่ ข้อยให้คือกัน
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง เอา แดดก็ฮู้จักความเนาะ พอเที่ยงพอบด ตอนอยู่ในหั้นคือแดดเปรี้ยงป้างอยู่
ฝนก็สิมา
บ่มาหรอก
มีข้าวกับหยังกันนะ